เดินเลยนะครับเดินมาถึงนี้ค่อยนั่งลงนะครับ
พระอาจารย์สุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
อย่าลืมขวดน้ำนะครับ เดินเลยครับจากนี้ เดินไปใกล้ๆแล้วค่อยนั่งลงครับ ร่วมสร้างพระใหญ่นะครับอธิษฐานใส่ขันกับหลวงพ่อบูชาเหรียญหลวงพ่อนะครับ100 บาทใส่ขันเลยนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ พระเกศ ของพระใหญ่นะครับมูลค่าแผ่นทอง ที่ 22 กรกฎาคมนะครับ แม่มันเป็นไรครับให้คุณแม่มาก่อนก็ได้ แม่มาก่อนนะครับ อยู่ใกล้ๆไปนั่งนะครับ ที่จะเอากระเป๋าตังค์ให้หลวงพ่อเขาก็เตรียมของมาไว้นะครับกระเป๋าเงิน ใส่ตรงขันเลยนะครับตรงขันเลยจะได้เห็นครับ ทางนี้เป็นทางออกนะครับทางนี้เป็นทางออกครับ เดินมาครับเดินมาใกล้ค่อยนั่งนะครับเดินมานั่งครับเดินมาใกล้ก่อน ทำบุญกับท่านเจ้าคุณแล้วร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองนะครับอยู่ตรงเต็นท์กองอำนวยการนะครับ เทพระเกศของพระนั่งเมืองนะครับในวันที่ 22 กรกฎาคมจะถึงนี้นะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองก็มีก้อนทองนะครับก้อนทองแท่งนะครับ แต่ว่าเป็นทุนใหญ่นะครับได้ร่วม เทหล่อเศียรองค์พระนั่งเมืองนะครับที่อยู่สูงสุดของพระนั่งเมืองก็คือพระเกศนะครับ168 เมตร ทำบุญรับพรกับท่านเจ้าคุณแล้วลงไปข้างล่างมีมะละกอนะครับเป็นโรงทานของท่านเจ้าคุณกับโยมจากปทุมธานีนะครับรับคนละถุงตรงนั้นนะครับ ของท่านเจ้าคุณนะครับ
ก็เรียนเชิญนะครับศรัทธาสาธุชน ตอนนี้ท่านเจ้าคุณก็นั่งเมตตาอยู่หน้ากุฏินะครับ กราบไหว้ศรัทธาบารมีขอพร ก็เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนนะครับ
มันจะปวดทางนี้หนูเห็นชัดเนี่ย หนูมาทางลุงเนี่ยชัด
ครับก็
ไม่ทันแล้ว
ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพนะครับคุณจินตนาแสงรัตนประเสริฐของครอบครัวนะครับ จากกรุงเทพมหานครร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองและร่วมถวายโฉนดที่ดิน สร้างพระใหญ่ ก็ขออานิสงส์บุญใหญ่หนุนนำปกปักรักษา เจริญเจริญด้วยเถิดสาธุสาธุ กราบไหว้ขอพรพระเดชพระคุณทุกท่านนะครับร่วมบุญร่วมกุศล เสร็จแล้วก่อนกลับก็รับ มะละกอนะครับ เป็นมะละกอ แก่ทานของพระเดชพระคุณร่วมกับคุณฤทัย ปริยาคาราคุณปริยาคารารุณนะครับ จากร้านทรัพย์สมบัติมะละกอ รังสิต ปทุมธานี ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับคุณฤทัยและทีมงาน นะครับเรียนเชิญสาธุชนลงมาก็รับเลยนะครับ ร่วมศรัทธาสร้างพระใหญ่ ร่วมเป็นเจ้าภาพอานิสงส์บุญใหญ่ นะครับเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง ร่วมเทหล่อพระเกศของ องค์พระนั่งเมืองในวันที่ 22 ก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับร่วมศรัทธาบารมี ร่วม ก่อร่างสร้างบุญใหญ่ สร้างพระใหญ่ในวังน้ำเย็น ก็เรียนเชิญศรัทธาสาธุชน และโชคดี
ไม่ใหญ่เติมยืนไม่ไหวแล้วเนี่ย แม่นางไม่ใหญ่เติมยืนไม่ไหวแล้วเนี่ย เต็มเลย
เรียนเชิญครับลงล่างได้เลย ก่อร่างสร้างบุญใหญ่ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายโฉนดที่ดินเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง เจ้าภาพช่อกำแพง เพื่อหล่อหลอมเทพระเกศ ของ เศียรองค์พระนั่งเมือง นะครับก็เรียนเชิญตามศรัทธาอัธยาศัย สำหรับสาธุชนที่เดินทางเข้ามานะครับนางสุเทพวันนาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์นะครับจากศรัทธาบาร เทพพระคุณท่านก็เลี้ยวซ้ายลงมาเลยนะครับ
ไป
ขอ อนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง
เออ
คุณ
เตรียมตังใส่บาตรด้วยนาง
ไม่นั่งก็ได้เหรอ
ศรีโอภา
เตรียมตังใส่บาตรด้วย
น้อยหนึ่งก็ได้เข้า
คุณ
ช้า
ประทุมศรีโอภา เด็กชาย
ก็หัวก็กระเป๋าตังอ่ะ
ศรีโอภา ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง100
ก็กระเป๋าตังตังให้หน่อย
บาทและร่วมเป็น เจ้าภาพโฉนดที่ดินนะครับก็ขออนุโมทนาบุญคุณท่านเลยพระบารมี
ตังใส่ขัน ตังใส่ขันทำบุญเนี่ย
มั่งมีเงินทอง
สร้างพระใหญ่
บารมีพระเดชพระคุณคุ้มครองปกปักรักษา เจริญเจริญด้วยเถิดสาธุสาธุ และน้องรอด้วยนะลูก แม่น้องผมเด้อ ก็จะขึ้นรถบ้าง ว่าจะไป
เอา
แต่นั่งทะเบียนชาติ
ช่อง YouTube ครับนางท่านข้อกระเป๋าตังค์วะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ นะครับแผ่นทอง นะครับ มากับร้าน
พอแล้ว
สุขสันต์ สุขสันต์โคนนะครับร้านสุขสันต์โคนมหาสารคาม ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับแผ่นทองหนึ่งชุดนะครับ
ยายไม่ไหว
ก็ขออานิสงส์บุญ
ยายไม่ไหว
ของครอบครัวนะครับ
ยายไม่ไหว
ของครอบครัวนะครับได้ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง
อ๋อ มานี่มานี่มานี่
ก็ขออนุโมทนาบุญให้มั่ง บารมีปกปักรักษาเจริญเจริญด้วยเถิด สาธุสาธุ
ใช่ผู้ใดท่านไหนบักงูลงไปเอาเด้อ ครับ
ไหนได้ ฮะ เดี๋ยวรอคิวสุดท้าย เราไหนมันแทรกคิวเขาได้ที่ไหนหรอเอ๊ะแกนี่ มันเสียเวลาตรงไหนหลายตั้งหลายที่ ไม่ได้ไปนู่นเราไปนู่นดิ แล้วท่านก็ไปนิมนต์รถเขาตดเครื่องร้อน ติดนิมนต์ด้วยนั่น ก็เป๋าตังค์อ่ะ
คนยิ่งหลาย
หลายแล้วเหลือนิดเดียวแล้ว รอคิว
เรื่อยๆอยู่แหละไม่มีขาดหรอก
เอาดิ โอ้มาเยอะเว้ย ลุงป่องเอาแค่นี้เนี่ยไปทำบุญเนี่ย ต่างพระเนี่ย โอ้อีกชั่วโมงถึง
นั่งไม่ไหวไม่ต้อง
เอามาแล้วเราก็จะอยากทำบุญเนาะเดินเฝ้ากล้องอย่างเดียว
เรียนเชิญนะครับร่วมศรัทธาบารมี
ไม่ต้องไปจับอะไรมัน เขาเดินได้ไม่เกี่ยวกับบอก
ร่วม
ยูทูบเบอร์
กราบไหว้ศรัทธาพระเดชพระคุณก็เรียนเชิญครับหน้ากุฏิใต้ศาลาการรับการ
พามาจากกาฬสินธุ์ค่ะ แอดขับไปแล้วแอดมาใหม่กล้วยหอมจากที่บ้านแต่แอดไม่ตัด
จากนั้นก็ ร่วมทำบุญกุศลร่วมสร้างศรัทธาสร้างบารมีสร้างพระใหญ่ ก็เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนญาติโยมนะครับ ร่วมบุญใหญ่กับท่านเจ้าคุณ ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองร่วมเป็นเจ้าภาพ ก้อนทอง นะครับเพื่อเทหล่อพระเกศนะครับ เกศาเกศขององค์พระนั่งเมืองก็เรียนเชิญนะครับวันที่ 22 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ทำบุญเสร็จสรรพก่อนนะครับก็ รับฟักทองนะครับ เป็นมะละกอที่ ท่านเจ้าคุณ นะครับแจกร้านฟักอบกรอบมะละกอจากตลาดสี่มุมเมืองเพื่อนำมาแจก ให้ศรัทธาสาธุชนนะครับอยู่หน้ากุฏิ นะครับก็เรียนเชิญ ร่วมสร้างบุญใหญ่ครับคุณแม่เป็น สร้างพระใหญ่พระนั่งเมืองสูงที่สุดในโลก 168 เมตร เป็นพระนั่งเมืองที่ท่านเจ้าคุณนะครับ ศรัทธาสาธุชนสร้าง ที่ที่มหามงคลสี่สะดวกก็ได้ เป็นญาติโยมสาธุชนร่วมศรัทธาได้ร่วมถวายเป็นที่ตารางวาละ1 บาท ก็เรียนเชิญนะครับ
แต่เราก็ต้องดูจากบ่อแล้วก็ตรวจสอบอีกทีครับเพราะว่าบางคนบอกจริงแต่ถึงเวลาไปเอาคนอื่นมาใส่
คือเราถามไปก่อนว่าพระอาจารย์สนใจไหมถ้าสนใจ เราก็จะได้ถามข้อมูลเขา
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอเบอร์ติดต่อ
ได้
เวลาไปกับพระญาติ
ครับ
ครับ
062
อะไรนะ
062ครับ 519 ครับ 8995
8995
ครับผม
ท่านเองก็ได้ ครับ
ใหม่
สำหรับท่านที่เดินผ่านมาถึงนะครับกราบไหว้ศรัทธาบารมีนะครับกุฏิของท่านเจ้าคุณเลี้ยวซ้ายตรงมาเลยนะครับ ประมาณ 30 เมตรก็จะเห็นทางขึ้น ของ หน้ากุฏิท่านเจ้าคุณนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลเสร็จสรรพ ก่อนกลับก็รับแจกมะละกอ นะครับของ คุณอรัญชียา ธารานนท์นะครับ ร่วมเป็นโรงทานบุญ
ได้ครับ
โรงทานบารมีกับพระเจ้าคุณนาคเกศนะครับ
มาจากไอ้นี่มาจาก ฝรั่งเศส2 คนเนี่ย เป็นญาติกับอาจารย์ พระอาจารย์ก็มีเรื่องวันเกิดพระอาจารย์ก็ยังมีนโยบายเหมือนเดิมครับที่ว่าหมอลำ ลงยาว เพราะว่าเริ่มลงมาแล้ว นะ เพราะว่าวันนั้น อะไรนะอาจารย์
ก็ยืนได้เลยนะครับนั่งไม่สะดวกยืนได้เลยนะครับ
ที่รวบรวมจากลงยาวประจำปีอาจารย์อยู่ที่ลำโพงบ้านเราแล้วก็อาจารย์ที่อยู่ร้อยเอ็ดให้เขา
หน้าทอง
เพราะผมประชุมกันที่กรรมการส่งเสริมแล้วก็เริ่มเรียกประชุมแล้ว ใช่ครับ ก็ น่าจะใช้เวลา2 วัน
เรียนเชิญครับ
ที่มาจาก
กราบไหว้ศรัทธาบารมีของพระเจ้าคุณนาคจาโรนะครับ
เมื่อวันเกิดอาจารย์
ไม่ว่าจะเป็นเหนือล้าเดินทอง
ก็ต้องรอพระอาจารย์ก่อนเพื่อมาคัดก่อนแล้วไป
เมื่อเห็นศรัทธาสาธุชนมานั่งแถวเรียงรายกราบไหว้บูชา
ฉีก แต่คนจะเยอะมาก
ท่านก็คงที่จะเมตตาสงสาร สาธุชนที่เดินทางมาบางท่านก็ค่ามือค่าที่ค่าของ
เห็นพระอาจารย์ได้ พระอาจารย์จะแจก
อยากจะได้อานิสงส์จากโรงทานได้
อะไรนะ
หลายคนหลายท่านนะครับที่บอกว่ามาวัด
ใช่แต่เรา
นับครั้งไม่ถ้วน
อ๋อใช่แต่เราจำกัดคนไงว่าต้องไม่ต่ำกว่า 50
แต่ไม่เคยได้กราบไหว้เลย นะครับจึงเป็นเหตุให้ศรัทธาสาธุชนสาธุชนที่มา
ครับ
ล้วนแล้วต้องการกราบไหว้บารมี ขอพรพระเดชพระคุณ
ว่ามี 2 อย่าง นะ
นะครับ
อายุนะ
ที่
ครับ แล้วก็
ขยับรถเพื่อจะไปถึงนู่น
ที่ 2 70,000 2 วงที่ 3 50,000
นะครับ ท่านก็
ชมเชยก็คือ
ต้องย่อ
มาให้ครบองค์ประกอบนะ
มา ลงมา นั่นก็เป็นเพราะ
โอ้ย
พระผู้มีแต่ท่านบอกว่าเทวดาใจดีมา
ว่าคน เราไปนั่งคิดดู
รุ่นน้ำที ท่านพระพุทธจารย์วิสุทธิ์ ท่านก็จิตพระเที่ยงเลยครับญาติโยม ตอนนี้ท่านก็มาแล้ว ขอให้ศรัทธาสาธุชนที่กราบไหว้ศรัทธานะครับรอเรียนเชิญ
ถ้า 50 คน50 ก็ 2,500 คนนะเฉพาะนักกีฬาอย่างเดียว ครับ ครับ ค่าสมัครผมว่าจะทำอย่างนี้ ว่าจะขอพระอาจารย์ก็คือ เอาไปเข้าไอ้เนี่ยมหาลัย เพราะว่าจะไปส่งเสริม ครับ ครับ ไปเข้ากรรมการส่งเสริมเพื่อไปแจกทุนนักเรียนยากจนไหมนะ
เรียนเชิญนะครับร่วม ศรัทธาบารมี ร่วม
ว่าจะวงละ 2,000
ถวายโฉนดที่ดินร่วมเป็นเจ้าภาพลงทอง ขอศรัทธาบุญกับ คุณแม่บานเย็นศรีสุวรรณคุณแม่บานเย็นรับโฉนดด้วย ศรัทธาบารมี100 ตารางวา 100 บาท
ปิดกล้องเป็นไหมอยากปิดกล้อง
เด็กชายธนพัฒน์ศรีสุวรรณ
ปิดกล้องก็แตะปิดธรรมดานี่ไง
50 ตารางวา 50 บาทคุณ
แล้วจะบอก
นางสาว
ก็จะปิดกล้อง
ถา
แตะตัวนี้ให้มันเป็นสีแดง
ศรีสุวรรณ 50 ตารางวา 50บาทด้วยศรัทธาบารมี
ฟังก่อนนะเดี๋ยวท่านพูดจบก่อนแตะจุดขาวๆแล้วปล่อยให้มันเป็นสีแดงเลยก็ปิดเอา
ขอบารมีทุกบารมีท่าน
อ่า
เห็นหน้าชัด
บารมีปกปัก
อืม
จับแงนกล้องเป็นไหมเนี่ยชัดไหม
รักษาเจริญเจริญรุ่งเจริญสาธุสาธุ
ชัดไหมได้ไหม มันแงนได้ได้
มาใกล้
เชิญเชิญนะครับเชิญศรัทธาจากญาติโยมมา
ไม่ด้ามมันอ่ะ หมุนดิ
ขอพร
ๆโอเค
นะครับ
ครับหลวงพ่อ
ถอยมาเลย
วันเกิดที่
พอพอพอ
ครับหลวงพ่อสุริยัน
เชิญลงจากเวทีฝั่งซ้ายมือ
วัด
เป็นที่
ป่า
กองอำนวยการ
วังน้ำเย็น
ร่วมก่อสร้างพระอุโบสถวัดน้ำใน
ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัด มหาสารคามนะครับมาทำบุญกันครับมาทำบุญกันครับมาทำบุญครับทุกท่านครับ
วัด เกิดนะครับ